ทุกคนคงจะเห็น teaser ของเรื่องพรหมลิขิตไปแล้วนะคะ จะเห็นว่าพุดตานเนี่ยต้องเข้าไปเป็นเมียพระราชทาน เรามาฟังกันนะคะว่าเมียสมัยก่อนเนี่ยแบ่งได้กี่ประเภท แบ่งได้เป็นห้าประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งเนี่ยเป็นเมียอันทรงพระกรุณาพระราชทานให้ หรือเรียกว่าเมียพระราชทาน เมียที่พระมหากษัตริย์ทรงพระราชทานเป็นบำเหน็จ อันนี้ยังไงก็ต้องรับนะคะ ถึงแม้ว่าจะต้องแต่งงานแล้วก็ตามนะคะ ประเภทที่สองนะคะ เมียอันทูลขอพระราชทาน ถือว่าเป็นเมียพระราชทานเหมือนกันค่ะ เมียประเภทที่สามนะคะ เมียกลางเมืองหรือเมียหลวง ซึ่งเราได้เห็นใน teaser แล้ว ว่าพุดตานเนี่ยบอกว่าจะทิ้งแน่ถ้าไม่ให้เป็นเมียเดียวนะคะ เมียกลางเมืองหรือว่าเมียหลวงเนี่ยเป็นหญิงที่พ่อแม่ไปสู่ขอมาให้ทำพิธีแต่งงานอย่างถูกต้องตามประเพณี ซึ่งไม่ได้หมายความว่าผู้ชายจะมีได้แค่คนเดียวนะคะ ก็สามารถมีได้อีก ประเภทที่สี่นะคะ เมียกลางนอกหรือว่าเมียน้อย เป็นหญิงที่ผู้ชายขอมาเลี้ยงดู เป็นเมียคนหนึ่งในบ้าน และประเภทสุดท้ายนะคะ ประเภทที่ห้า เมียกลางทาสี ตามละครโบราณก็คือเมียทาสนั่นเองค่ะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ